ไปที่ Facebook ที่หน้าแรกนะครับ ไปที่จุด3จุด ไปที่จัดการโพสต์ เราจะเห็นโพสต์ต่างๆของเราที่เราโพสต์ลงไปนะครับ ไปที่ตัวกรองนะครับ เพื่อค้นหาโพสต์เก่านะครับ นี่เราก็ไปเลือกปีนะครับ แตะไปที่ปีพศนะครับ จากนั้นเราก็ไปเลือกพศ เพื่อเลือกโพสต์เก่าๆของเราเมื่อหลายปีมาแล้วนะครับ ส่วนของผมจะลบเมื่อปีที่แล้วคือปี 2022 นะครับ จากนั้นเราก็เลือกเดือนนะครับที่ต้องการให้โพสต์แสดงนะครับ เพื่อที่จะค้นหาโพสต์ที่ต้องการลบนะครับ กดเรียบร้อยนะครับ ก็จะเห็นโพสต์เก่าๆของเรานะครับ เมื่อ 3 ปีที่เราเลือกนะครับ จากนั้นเราก็ไปแตะ 1 ครั้งนะครับ ให้ขึ้นเป็นกรอบสีน้ำเงินเข้มๆนะครับ เพื่อต้องการลบ จากนั้นเราก็ไปเลือกโพสต์อื่นๆที่เราต้องการลบนะครับ เพื่อที่จะลบโพสต์ในครั้งเดียวนะครับ กดเลือกที่เราต้องการลบนะครับ เป็นโพสต์เก่าๆที่เราไม่ต้องการแล้วนะครับ เมื่อได้ตามต้องการแล้วก็กดที่ถังขยะนะครับด้านล่าง กดลบโพสต์ คุณแน่ใจไหมว่าต้องการลบโพสต์ กดลบโพสต์ เรียบร้อยครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถลบโพสต์เก่าๆทีละหลายๆโพสต์ได้แล้วนะครับ